ชัวร์เล้ว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สองนางเอกช่องเจ็ดไม่น่าจะต่อสัญญา ก่อนหน้านี้มีแฟนคลับต่างสังเกตเห็นว่า มินนี่ ภัณฑิรา ใจบัวฮิดดิ้ง เซินเจิ้น ภัสธร ได้หายไปจากภาพวันเกิดประจำเดือนที่ช่องเจ็ดทำขึ้นสำหรับเซินเจิ้น ภัสธร มีข่าวออกมาแล้วช่วงที่ละครหลงกลิ่นจันทร์ออกอากาศว่าขอเป็นอิสระแต่น่าจะยังมีละครกับช่องอยู่บ้าง ใจบัวฮิดดิ้ง หลังจบละครแม่เบี้ยมีวางตัวในละครอุ้มรักปาฏิหาริย์แล้วก็มีการเปลี่ยนตัวเกิดขึ้น แล้วไปต่างประเทศช่วงหนึ่งอาจจะไม่ต่อสัญญา และอีกหนึ่งนางเอกคนสำคัญคือมินนี่เหมือนหลายๆคนนึกถึงคือมินนี่ละครน้อยไม่มีละครใหม่ อาจจะเอาดีทางสายภาพยนตร์มากกว่า ก็อาจจะไม่ต่อสัญญาและที่ช่องยิงสปอตโปรโมทนักแสดงรายบุคคลกับผลงานละครก็ยังไม่มีของมินนี่ออกมาด้วย